ผมขออนุญาตนายกหน่อยครับ ผมว่ามันน้อยไปได้นะครับ เพราะว่าแต่ผมเป็นตัวแทนรุ่นนะครับ ผมมีพยานนะผมตัวแทนรุ่น08นะครับท่านตัวแทนผมมี20กว่าคนนะครับรุ่นผมอ่ะรุ่นอื่นก็เป็นตัวแทนเหมือนกันแล้วคือบอกว่ามีน้อยไปได้นะครับ ก็ส่งตัวแทนมาแล้วอ่ะผมตัวแทนนะครับ
ครับก็ เหมาะม่วนๆครับเหมาะม่วนๆครับก็เอากับเป็นการเป็นงานพ้องนะครับ แล้วก็ เป็นตามสไตล์มงฟอร์ตนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตท่านนายก ปิดประชุมนะครับ แล้วก็จะได้รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ครับท่านนายกครับ
ครับก็ในนามของนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตสำนักงานกรุงเทพผมพลตำรวจโทนายแพทย์สมยศดีมากนะครับรุ่น 2508 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านสามารถจะพึ่งพิงอาศัยหมู่เฮาได้ใน staff ของผมเนี่ยซึ่งอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่า หาคนที่จะอาสาสมัครมาทำงานโดยที่บ่มีเงินเดือนบ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่า อะไรอย่างก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่ามาด้วยใจแท้ๆเลยก็ผมก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ถ้าอย่างใดท่านไปในงานของรุ่นของท่านท่านก็ฝาก ส่งข่าวไปด้วยนะครับว่า สมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตเนี่ยจุดเป้าหมายของในอนาคตคือจะต้องมีที่ทำการถาวรในกรุงเทพมหานครในแหล่งที่ ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นที่ ที่คนจะสามารถ มาพูดคุยหรือว่ามาใช้ประโยชน์ได้เต็มอย่างเต็มที่ผมรับปากว่าจะทำให้ดีที่สุดขอบพระคุณทุกท่านครับครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่อุตส่าห์มาประชุมในวันนี้ด้วยนะครับผมก็ ถ้ามามีน้องๆมาเป็นสตาฟผมเนี่ยผมก็คงทำมาได้เพราะตัวเองเนี่ยไหนจะต้องเป็น ที่สมาชิกนะฮะไหนจะต้องเป็นแพทย์ที่คลินิกตัวเองไหนจะต้องเป็นพ่อของลูกที่ครอบครัวมันก็คงมาทำได้ทุกอย่างมาได้หมดถ้ามามีสตาฟก็ขอบคุณสตาฟโดยเฉพาะประธานที่ปรึกษาท่านกัปตันสารครับ ขอบคุณครับเชิญรับประทานอาหารได้ตามสบายเลยครับ
เอาเชิญถ่ายรูปกับ นายกหน่อย
เชิญถ่ายรูปค่ะ รบกวนสมาชิกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยถ่ายรูปบนเวทีเลยค่ะเชิญถ่ายรูปบนเวทีค่ะ ไอ้แดงไอ้แดงถ่ายรูปค่ะ
ที่ไหน
พอก่อนให้ สมาชิกอยู่ตะลุ่มดีกว่า สีน้ำเงินเด่นกระไรไม่มีรอง ไอ้เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย ใหญ่โต โอ้แต่ว่าความบนภูเขา มาพวกเราไม่ต้อง เอาขึ้นไปเลยเดี๋ยวพ่อเอาเตี้ยไอ้นี่ขึ้นไปเลย ไอ้เอากำเอาหน่อย ไปเกี่ยวได้พอ เอาหนึ่งสองเฮ้ย โคเวอร์ได้ก่อน โคเวอร์ได้เนาะ เอากำไว้ผมกำเลย น่ะกำไว้ผมกำ ยกมือครับ และ เท้าคือความลานี้ ชน ตอนนี้
บนดินสิบน้องสีน้ำเงินเด่นอะไรไม่มี รอ คือเราก้าวหน้าไปจนใหญ่โต แต่ว่าความบนภูเขา เรามาช่วยกันหลอกโม งฟอร์ดจงโยจงโย ตามสุริโยลำทางสว่างเอ่ย
ขบวนนะครับ1 2 3ครับผมเรียบร้อยครับ
แต่อุ้มนะคะขอทางอุ้มนะคะสมาชิกอยู่ทางอุ้มค่ะ จะได้ของเราเนี่ยค่ะมาทางกำค่ะ
อ๋อได้เอา ขอมานั่งแถวหน้า ขอแถวหน้ากำไอ้ตุ๋ยขอแถวหน้ากำเพราะมันจะได้ หันป้ายไง เดี๋ยวเข้ามาหมดเลยไอ้ เข้ามาเลยเข้าเฮ้ยใกล้มาเลยโอ้ เดี๋ยวไปทางหัว บปอต้องบีบเข้าไปหน่อย ผมกล้องผมขยายบปอขอบีบมาหน่อยขอบีบมาหน่อย ซูมไปได้ที่โดนแสงขอเข้ามาเป็นซ้อนก็ได้ กล้องบปอไอ เข้ามา ต้องพูดหมอปอไอ้ ตั้งเพจได้แค่ไอ้สีน้ำเงินอ่ะ กล้องมันขยายมันได้ มันตึ้งอันอ่ะ เดี๋ยวกันเนี่ย หนึ่งเดี๋ยวฟังเนี่ยกับบีมันหน่อย หนึ่ง สอง สามโอเคครับ